คุณผู้ชมครับเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนอกจากที่เราจะต้องไปตรวจสอบสภาพอาคารแล้ว คู่ขนานกันไปเรื่องของสภาพจิตใจของคนที่เป็นเจ้าของห้อง อันนี้ก็น่ากังวลเหมือนกันนะคุณพึ่งนภาหลายคนเนี่ยคือบางคนบอกว่าเพิ่งจะเพิ่งซื้อห้องไป เพิ่งจะเริ่มผ่อนไป ผ่อนไปได้ไม่เท่าไหร่ เกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เรื่องของการซ่อมแซมต่างๆ เรื่องของการที่จะเข้าไปอยู่บางคนบอกว่ามีภาวะความเครียดเหมือนกัน เรื่องของสภาพจิตใจก็จะต้องมีการไปเยียวยาด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณวชิรวิทย์เลิศบำรุงชัยที่ลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเคสต่างๆ ที่เขาประสบเหตุที่เกิดขึ้น ความน่ากังวลเรื่องนี้คืออะไรครับ
ตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นกลุ่มคนที่มีศักยภาพใช่ไหมครับ เพราะว่าเขามีเงินทุน มีทรัพยากรที่จะสามารถซื้อคอนโดอยู่ได้เนี่ย ก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยคือความมั่นคงละ
ครับ
แล้วก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่าแผ่นดินไหวมันจะเกิดแบบนี้ จากคนที่เป็นคนธรรมดาเดินดินเนี่ย ก็ต้องกลับมากลายเป็นคนที่เข้าข่ายกลุ่มเปราะบาง
อืม
ถามว่าเขา เข้าข่ายเป็นคนคนกลุ่มเปราะบางยังไง อย่างแรกก็คือเริ่มรู้สึกว่าไม่ไม่ไม่มั่นคงในที่อยู่อาศัย อย่างที่สองก็คือว่าบางคนเนี่ยอยู่ในคอนโดอยู่คนเดียวรู้สึกโดดเดี่ยว
อืม
อีกทั้งในเรื่องของโครงสร้างชุมชน
อืม
อืม
ในคอนโดเนี่ยครับมันจะมีระบบการช่วยเหลือที่ต่างจากในต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นนิติบุคคลเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญมากๆเลยนะครับที่จะ
ค่ะ
ทำให้ปิดช่องว่างในเรื่องของการอยู่รวมกันในชุมชนแบบคอนโดเนี่ยมันทำในเรื่องของสุขภาพใจควบคู่ไปกับเรื่องการตรวจสอบมาตรฐานด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
อืม ครับแล้วจากเคสที่คุณวชิรวิทย์ลงไปมีเคสไหนที่ดูว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่บางคนอาจจะมีภาวะทางสภาพจิตใจที่มันค่อนข้างย่ำแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเราต้องไปแก้ยังไงบ้างไหมครับ
เราเลือกสองเคสนะครับ เคสคนนี้เป็นคุณผู้หญิงทั้งสองคนเลยนะครับ คนแรกอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร อีกคนหนึ่งอยู่ในปริมณฑลก็คือจังหวัดนนทบุรีครับ เราไปคุยกับคนแรกก่อนเนี่ย คนแรกก็คือคุณคุณอังซันอ่าคุณอังคณานะครับคุณอังคณาเนี่ยอยู่แถวบางอ้อนะครับทำงานอยู่ใกล้ๆกับคอนโดที่ตัวเองซื้อ
อังคณานะครับ
แล้วก็ในช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยยอมรับว่าตกใจในช่วงแรกก็คือช่วงที่ออกมาช่วงเกิดเหตุเนี่ยต้องสารวนอยู่กับหน้าที่ของตัวเอง
ครับ
แต่พอช่วงนั้นก็ตื่นตกใจแล้วนะครับ แต่ความเครียดเนี่ยมันเกิดขึ้นหลังจากที่ได้กลับมาดูสภาพบ้านเรือนในคอนโดของตัวเองซึ่งเรา
อืมพอเขาไม่ได้เห็นภาพห้องตัวเองปุ๊บเครียดยิ่งกว่าเดิมอีก
ใช่ครับ เครียดยิ่งกว่าเดิมตอนแรกแค่ตื่นตระหนกนะครับยังไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าพอได้มีโอกาสเข้าไปตรวจสอบในคอนโดของตัวเองเนี่ยเห็นรอยร้าวเห็นจากด้านนอกก่อนเข้ามาสู่ด้านในเนี่ยก็เริ่มต้องคิดแล้วมันคิดต่อไปเรื่อยๆละจากความเครียดมันเริ่มคิดว่าห้องก็ยังผ่อนไม่หมดแล้วห้องถ้าคนที่อายุวัยกลางคนเนี่ยครับก็จะซื้อคอนโดในลักษณะที่
อืม ครับ ผ่อนระยะยาว
ราราคาสูง
อืม
แล้วก็ผ่อนเนี่ยก็คือผ่อนทีงวดหนึ่งผ่อนเยอะ
อืม
อืม
เริ่มคิดแล้วว่าค่าความเสียหายตรงนี้มันเท่าไหร่แล้วประกันเนี่ยจะเคลมได้ไหมเพราะหลายคนเริ่มกังวล
อืม อืม ใช่ค่ะ
มันจะซ้ำรอยตอนโควิดนะครับตอนโค
ค่ะ
อืม
วิดเนี่ยทุกคนก็ทำประกันสุขภาพนะครับแต่พอถึงเวลาจะเคลมเคลมไม่ได้และ
เออ
อืม
เออ
ตอนนี้หลายคนเริ่มเครียดแล้วว่าเอ๊ะมันจะเคลมได้ไหมเพราะว่า มันเริ่มมีคนที่เป็นแบบเราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ
แล้วอย่าลืมนะคะคุณอัจฉริยวิทย์เรื่องของแผ่นดินไหวเนี่ยทุกคนเนี่ยอาจจะพูดถึงน้อยมากเลยเพราะว่าบ้านเราไม่ใช่เป็นประเทศที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวบ่อยๆเพราะฉะนั้นการประกันภัยที่จะครอบคลุมแผ่นดินไหวก็ไม่ได้มีด้วย
อืม
ตรงนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้เขาเครียดเลยเพราะว่ามันจะเหมือนเจอทางตันนะครับคือไม่รู้ว่าจะได้เงินชดเชยครบไหมแล้วจะได้ซ่อมเมื่อไหร่เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ย
อืม ค่ะ
demand ในการซ่อมคอนโดเนี่ยมันจะแย่งกันนะครับ
อืม
ครับ
อันนี้คือส่วนหนึ่งของคนที่อยู่ที่ในกรุงเทพแล้วก็
ค่ะๆ
panic รู้สึกเครียดอีกคนหนึ่งอยู่ที่นนทบุรีก็รู้สึกไม่ต่างกัน
อืม
ค่ะ
คนนี้เนี่ยก็คืออยู่ในวัยทำงาน Gen Y นะครับ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่โทรตามอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งช่วงที่เราสัมภาษณ์อยู่เนี่ยครับก็ยังมีสายโทรศัพท์จากทางบ้านเนี่ยโทรมาหาเธอ
ด้วยความเป็นห่วง
ค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงทำให้เราเห็นนะครับว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้กระทบจิตใจของคนที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัยเท่านั้นนะครับแต่มันกระทบไปถึงครอบครัว
ค่ะ อืม
ของคนที่อยู่ที่อยู่ในต่างจังหวัดที่เขาอาจจะส่งลูกมาทำงานในกรุงเทพบางคนบอกว่าไม่อยากให้อยู่ในตึกสูงละ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
เราเห็นแล้วว่าเนี่ยคือภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเห็นแค่ตึกถล่มตึกเดียวนะครับแต่ว่าภาวะของความอกสั่นขวัญแขวนของคนในกรุงเทพเนี่ยมันมันแผ่กระจายวงกว้างมากเลยลองไปฟังนะครับว่าทั้งสองคนนี้นะครับมีความกังวลอย่างไรแล้วก็ยังยังรู้สึกหวาดหวั่นและจะยังไงต่อไปกับชีวิตลองไปฟังเขาเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
จริงๆนะตอนนั้นมั่นใจไหม ก็ก็แค่ฟังเนาะแต่ความมั่นใจส่วนตัวเนี่ยคือเราก็ยังรู้สึกหวาดระแวง เพราะว่าสิ่งที่เราเจอมัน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 ค่อนข้างยังสะเทือน ดังนั้นนะตอนนั้นก็คือเราก็ต้อง safe ที่สุดสำหรับตัวเราแหละ แต่ว่าด้วยความจำเป็นอ่ะในเมื่อทางการบอกว่าได้คอนโดบอกว่าตรวจสอบแล้วได้ก็ก็จำเป็นต้องกลับ แต่กลับก็ด้วยความหวาดระแวงเหมือนกันแล้วยิ่งพอเห็นพอมาที่คอนโดก็คือเริ่มเห็นคนทยอยออกอ่าเริ่มเก็บข้าวเก็บของออกแล้วลิฟต์ก็ใช้ได้เฉพาะแค่หนึ่งตัวอืมในใจก็กังวลแหละแล้วก็คิดว่าคือลิฟต์ก็น่ากลัวแต่ก็จำเป็นอะไรที่ save ได้คือ save เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุการณ์ข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอืม
save ได้ save คือยังไง
อะไรที่เราไม่ต้องซื้อหรือใช้จ่าย
ประหยัด
ต้องประหยัดขึ้นเราก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตั้งแต่วันนี้เลยเพราะเหตุการณ์ข้างหน้าไม่รู้การที่บริษัทประกันเยียวต้องเยียวยาเยอะอีกอย่างหนึ่งก็คือทุกที่ผ่อนธนาคารน่าน่าจะเยอะน่าจะเยอะทุกคนก็ยังต้องผ่อนธนาคารเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ว่าธนาคารจะมีส่วนช่วยเหลืออะไรเราบ้างไหม
แล้วก็เพิ่งเพิ่งกลับเข้ามานอนเมื่อคืน เพราะวิศวกรมาดูให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ยังมีความกังวลอยู่ไหมครับหลังจาก
กลัว กลัวคือเหมือนเป็นแพนิคมั้งคือแบบพอนั่งอยู่ใช่ไหมนั่งอยู่ดูทีวีอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกเหมือนมันโคลงเคงโคลงเคงใช่ปะแล้วไม่รู้ต้องทำยังไงก็เลยหันไปดูแจกันต้นไม้มันมีน้ำอยู่ในนั้นเราก็นั่งดูแจกันตลอดว่าเออน้ำมันขยับหรือเปล่าน้ำมันขยับหรือเปล่าสรุปมันไม่ได้ขยับแต่คือเราแบบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ย เป็นทุกวันนี้ตอนเนี้ยยังเป็นยังรู้สึกเออมันโคลงเคงอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยบอกไม่ถูกอ่ะมันเราไม่เคยเกิดอ่ะมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เจอแบบหนักขนาดนี้ใช่ไหมมันก็ต้องรอดูไปก่อนแต่ว่าที่บ้านก็เป็นห่วงเราเพราะว่าเขาก็ไม่อยากให้เราอยู่ในที่สูงแต่ให้ทำยังไงได้เพราะเราก็คือซื้อมาใช่ไหมมันก็ยังต้องผ่อนยังต้องใช้อยู่อะไรเงี้ย พ่อก็บอกว่าก็ก็ลองไปหาดูแบบบ้านไหมหรือที่ต่ำๆลงมากว่านี้อะไรเงี้ยแต่เราก็ ใจหนึ่งเราก็รู้สึกเสียดายเพราะเราก็ผ่อนมาหลายปีแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันก็ใกล้กับที่ทำงานอะไรเงี้ย
ฟังเสียงจากทางด้านของคนที่คุณวชิรวิทย์ไปพูดคุยมานะ คือทั้งสองคนเลยเห็นพ้องต้องกันคือมีความเครียด
ค่ะ
เครียดสูงมากๆ บางคนเนี่ยบางครอบครัวบอกว่าอยากจะให้กลับไปอยู่ต่างจังหวัดเลยก็มี
ใช่ครับ
แล้วทีนี้ถ้าเราไปดูเรื่องของประกันภาคบังคับจริงๆมันก็มีหลายอาคารหลายที่เหมือนกันนะที่มีประกันภาคบังคับให้ทำอยู่แล้วอ่ะเงินประกันเราก็ต้องได้ไหมเงินชดเชยเยียวยาการไปซ่อมบำรุงก็ต้องได้ไหม
อืม ครับ
รวมไปถึงมาตรการทั้งกทมภาครัฐเองก็มีมาตรการออกมาช่วยเหลือด้วยเหมือนกันแต่ทำไมหลายๆคนยังมีความเครียดแบบนี้อยู่ฮะ
ตรงนี้ครับเป็นโจทย์ใหญ่ของภาครัฐตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าภาครัฐจะพยายามเน้นตลอดว่าอย่างคุณชัชชาติผู้ว่าชัชชาติจะบอกว่ามันก็มีตึกถล่มแค่ตึกเดียวแล้วตึกที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยมันก็คือยังปลอดภัยอยู่
อืม ๆ ๆ
ครับ
แต่นี่คือ mood and tone หรือว่าเป็น sentiment ของคนในสังคมที่ยังหวาดกลัวอยู่
อืม
ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่จะต้องมองต่อไปนะครับในระดับนโยบายเลยว่าจะทำยังไงให้คนที่ยังอยู่ในภาวะแบบนี้มันผ่านมาสองวันแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สบายใจแบบนี้มันได้ได้คลี่คลายได้สบายใจไปบ้างวันนี้ก็เราก็เลยไปคุยกับภาควิชาการหลายส่วนนะครับที่เขากำลังจะ
ค่ะ ๆ อืม
ร่วมกันทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะให้สถานการณ์ด้านจิตใจมันมันดีขึ้นเพราะว่าถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยทุกอย่างมันจะไม่เดินหน้านะครับมัน
ค่ะ
อืม
ก็จะไม่ move on สักทีมันก็จะอยู่แบบนี้ครับในส่วนของสุขภาพจิตเนี่ยระบบของสุขภาพจิตของภาครัฐมีความกังวลนะครับว่ามันอาจจะเกินที่จะรับมือได้เพราะว่าคนหลายคนจะมีสภาวะจิตใจที่เป็นแบบนี้ไม่ต่างกันถึงแม้ว่าตอนนี้โครงสร้างของภาครัฐมีอะไรบ้างใช่ไหมครับทีม
อืม อืม
เอ็ม แคท ของกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องลงไปดูอ่าเนี่ยครับแผ่นดินไหวที่ชาวบ้านที่เขายังยังต้องหาผู้สูญหายอยู่ยังไม่เจอเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ครับ
อีกเป็นร้อยคนเนี่ยก็ร้อยครอบครัวนะครับ
อืม
กลุ่ม เอ็ม แคท ก็ต้องทำงานหนักและกลุ่มที่เป็นสายด่วนสุขภาพจิตตอนนี้เพิ่มคู่สายจากเดิม ยี่สิบ คู่สายเพิ่มมา สามสิบ คู่สายแล้วก็ดูเหมือนว่าจะไม่เพียงพอนะครับ
ค่ะ
ก็จะต้องมีการระดมหลังจากนี้ครับเขาก็จะคุยกันว่าทางสสสแล้วก็คนที่เป็นจิตอาสาจะมาระดมกันดูว่าเราจะมีใครที่จะไปรับฟังเพื่อนเราหรือว่าทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงระบบบริการด้านสุขภาพจิตให้มันมากขึ้น
อืม อืม
แต่ว่าสิ่งที่เราจะสามารถทำได้เลยนะครับทุกคนสามารถจะเยียวยาจิตใจกันได้เลยเป็นอย่างไร คุณหมอวิรุณอธิบายให้เราฟังแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการได้พูดคุยกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยแล้วมันทำให้ เขามีโอกาสได้ถ่ายทอดหรือได้ระบายความทุกข์ ออกมาเนี่ยเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดที่ทุกคนทำได้เลยที่คนต้องช่วยกันเลยครับณตอนนี้เพราะว่าความความทุกข์ณตอนนี้มันจะต้องแบ่งระหว่างความวิตกกังวลกับความทุกข์ที่แท้จริงที่ไม่ควรมากๆเลยนะครับเมื่อวานก็มีการพูดถึงมาว่ามันอาจจะมีบางคนครับที่รู้สึกผิด ที่ตัดสินใจเลือกมาซื้อหรือมาอยู่ที่คอนโด เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีคิดที่บอกว่าเลิกอยู่ได้แล้วเห็นไหมบอกแล้วไม่ฟังอะไรเงี้ยอะไรแบบนี้เนี่ยมันมันจะตอกย้ำสิ่งที่เขาก็ทุกข์อยู่แล้วให้มัน ให้มันซับซ้อนมากขึ้น ซึ่งซึ่งตรงนี้มันจะทำให้การ เรียกว่าการดูแลเรื่องความทุกข์เนี่ยมันยากขึ้นมันมันเป็นบาดแผลที่ทำให้เขายิ่ง ไม่รู้จะไปทางไหนแล้วอาจจะกลายเป็นว่าในสภาวะที่เลยช่วงของเฉียบพลันไปเนี่ยครับก็อาจจะกลายเป็นสภาวะทางจิตที่มันเรื้อรังซึ่งอันนี้ก็จะกลายเป็นภาระของการดูแลของระบบสุขภาพของทางสุขภาพจิต
คุณหมอวิรุณบอกนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยเครือข่ายเนี่ยจะทำงานไม่ไม่เฉพาะเพียงจิตอาสานะครับแต่ว่ามองเห็นบทบาทของนิติบุคคลคอนโดที่จะไม่ได้ทำแค่ดูเรื่องมาตรฐานหรือว่ารับเรื่องซ่อมแซมเท่านั้นนะครับจริงๆเนี่ยการที่จะในในเครือข่ายสุขภาพเนี่ยมองว่านิติบุคคลคอนโดเนี่ยเป็นช่องว่างเลยเพราะว่าในแต่ละชุมชนมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าอาสาสมัครสาธารณสุขแต่ว่าอาสาสมัครสาธารณสุขกลุ่มนี้จะไม่สามารถเข้าไปยังคอนโดได้แต่คอนโดหนึ่ง
อืม ครับ
หนึ่งอาคารเนี่ยครับถือว่าเป็นหนึ่งชุมชนเลยเพราะว่ามีร้อยชีวิตร้อยครอบครัวอยู่เพราะฉะนั้นตอนนี้มีความพยายามที่จะดึงเอานิติบุคคล
อืม
คอนโดต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครเนี่ยครับเซตมาเป็นเครือข่ายเดียวกัน
มาอยู่ในเครือข่ายเดียวกัน
อืม
มาอยู่ในเครือข่ายอาจจะตั้ง
เลย
อือ ๆ ๆ
ไลน์หรืออะไรแล้วก็ให้ชุดข้อมูลให้เครื่องมือที่จะเอาไปคุยกับลูกบ้านต่อว่าเหตุการณ์แบบนี้จะต้องสื่อสารกันอย่างไรเพราะว่านิติบุคคลกับลูกบ้านเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่เขาต้องคุยกันอยู่ต่อเนื่องและเนี่ยอาจจะทำให้ถ้าเกิดวิกฤตครั้งต่อๆไปนะครับโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของความร่วมมือที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้นในวิกฤตแบบนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสที่จะทำให้เรามีเครือข่ายเพิ่มแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเครือข่ายนิติบุคคลซึ่งไม่เคยมีมาก่อนก็จะได้ใช้วิกฤตนี้เป็นโอกาสในการที่จะมีเครือข่ายนี้เพิ่มขึ้นมาทำงานทั้งในเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็ป้องกันโรคสุขภาพรองรับโรคระบาดอื่นๆต่อไปในอนาคตได้ครับ
ครับ ครับนอกจากนิติบุคคลแล้ว เอ็ม แคท แนะนำไหมคุณวชิรวิทย์ว่าในกรณีของครอบครัวล่ะ คนใกล้ตัวเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เราจะมีการเยียวยาสภาพจิตใจของคนที่มีภาวะความเครียดจากเหตุแผ่นดินไหวนี้ยังไงฮะ
อย่างแรกนะครับคุณหมอแนะนำว่าการรับฟังกันเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแต่บางทีเราต้องระมัดระวังคำพูดของเรานะครับเวลาเราคุยกับเพื่อนเราบอกว่าเราปลอบใจเพื่อนเนี่ยบางอย่างที่เราคิดไม่ถึงแต่เขาอาจจะซีเรียสอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าเธอกังวลมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อืม
อือ ๆ ๆ
อาจจะปิดเป็นการปิดกั้นให้ไม่ให้เขาเนี่ยพูดในสิ่งที่เขาอยากจะระบายออกมาหรืออาจจะบอกว่านี่ไงรู้งี้ทำไมไม่รู้งี้ใช่ไหมฮะรู้เงี้ยไม่น่าจะซื้อตั้งแต่แรกอะไรแบบเนี้ย
ครับ อืม อืม
เรียกอืม
ความรู้สึกผิดเนี่ยมันจะทำให้ตอกย้ำความเครียด
ค่ะ คุณวชิ อ่า เอ่อ เขาเรียกว่าไม่มีความมั่นคงทางจิตใจและอารมณ์ตอนนี้หรือเปล่า
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ทุกคนจะอารมณ์แนวนี้เหมือนกันหมดไหม?
ใช่ครับแนวนี้เหมือนกันหมดเลยและสิ่งที่คุณหมอบอกว่าเป็นสิ่งที่เป็นเชิงบวกเนี่ยตอนนี้ในใน
อืม
Facebook ถ้าเราได้เห็นจะมีคนบอกว่าใครคนแรกที่ทักหาเราตอนที่เกิดแผ่นดินไหว
ค่ะ
ครับ
เราจะรู้สึกแล้วว่าอ๋อจริงๆน่ะเรายังมีคนที่เป็นห่วงเรานะ
ค่ะ
แล้วก็ใน follow ต่อๆไปเนี่ย
อืม
เราลองดูนะตอนนี้ผมเชื่อว่าคนรอบๆตัวก็ยังคงมีคนโทรศัพท์โทรเข้ามาไถ่ถาม
อืม
ครับ
สารทุกข์สุขดิบซึ่งตรงนี้เป็นพลังบวกที่เราจะจะสามารถ drive หรือว่า move on ตัวเองต่อไปได้แก้ปัญหาชีวิตต่อไปในภายหน้านะครับ
เออ เป็นเรื่องที่ heal ใจ เพราะว่าใน Social ก็มีการโพสต์กันเหมือนกันบอกว่า คนที่จะรักคุณมากที่สุดให้เช็กจากคนที่โทรหาคุณหลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหว นี่น่าก็จะเป็นการ
ใช่ครับ
checklist แล้วก็น่าจะทำให้แต่ละคนที่มีสภาพภาวะจิตใจที่เครียดเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ ขอบคุณคุณวชิรวิทย์มากนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าพลังจิตใจนั้นสำคัญที่สุดในช่วงนี้ในภาวะที่ทุกคนเผชิญนี้นะคะ